วันนี้ เป็นเพียงการเริ่มต้นของวิสัยทัศน์เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดสร้างโอกาสไทยทุกคนเท่านั้นถัดจากนี้ไปทั้งสองกระทรวงยังมีภารกิจอีกเยอะครับที่จะต้อง นำวิสัยทัศน์นี้หลักคิดนี้ไปสู่ภาคปฏิบัติให้เกิดขึ้นให้ได้เพื่อเกษตรกรเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของประเทศให้แข็งแกร่ง
เกษตรผลิต พาณิชย์ตลาด จากหมุดหมายนี้คือ เป้าหมายและพันธกิจร่วม เพื่อสร้างประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสินค้าเกษตร และอาหารคุณภาพของโลก พร้อมขยายช่องทางให้หลากหลาย เพิ่มโอกาสทางการตลาดให้สินค้า 4 ช่องทางได้แก่ 1. ออนไลน์ 2. ออฟไลน์ 3. Contract Farming 4. Counter Trade การเดินทางของข้าวทุกย่างก้าวสู่ความหวัง ชีวิตของคนเราที่ยืนหยัดบนพื้นดินได้ในทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งคือการบ่มเพาะจากครอบครัวที่ฟูมฟัก การเติบโต ผลักดันการศึกษา ทำให้เป็นส่วนสำคัญในการต่อเติมความฝันของชีวิต เฉกเช่นเมล็ดข้าวกว่าจะเป็นข้าวสวยที่มีที่มาจากต้นกล้า ที่ผ่านการหล่อเลี้ยงจากแหล่งน้ำที่มาจากธรรมชาติ และน้ำที่มาจากหัวใจ
โดยปกติแล้วชาวนา ถ้ารุ่นผมเนาะ พ่อแม่ชอบส่งลูกเรียน แล้วก็บอกว่าให้เรียนสูงให้ไปทำงานเป็นเจ้าคนนายคนเราก็เรียนแล้วก็ทำงานจบตรีก็ไปสตาร์ตตำแหน่งวิศวกร พอตำแหน่งวิศวกรเราก็อยากมีความก้าวหน้าในอาชีพ เราก็ไปเรียนต่อป.โท ก็จากวิศวกรเปลี่ยนตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิต สุดท้ายเป็นผู้จัดการโรงงาน ก็ แล้วไงอ่ะ ก็เป็นลูกชาวนาเรียนแล้วเรียนจบสูงเป็นเจ้าคนนายคน แต่มันก็ยังไม่ได้ ตอบโจทย์ มันไม่ใช่pain point ของเราอ่ะมันยังไม่ตอบโจทย์ปัญหาของเราอ่ะก็เลยแบบ มาวิเคราะห์ตัวเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่เฮ้ยเราเป็นชาวนานี่พ่อแม่เราทำนา เรามีโอกาสเรามีจุดแข็งมากกว่าคนอื่น คือทรัพยากรที่ดิน ที่ชัยนาท มีความอุดมสมบูรณ์เรื่องทรัพยากรน้ำที่ดินเราก็เลยเริ่มต้นของเรื่องการเป็นผู้ประกอบการเกษตร ข้าวแบรนด์ออริจิไลท์เนาะมันไม่มีข้าวที่ว่าสีแพ็คกิโลอ่ะที่เป็นข้าวกล้องเพื่อสุขภาพมีตั้งแต่ที่ว่าเราปลูกเองแล้วสมาชิกที่เราส่งเสริมให้ปลูก เราก็เลือกสมาชิกที่มาส่งเสริมคือต้องทำข้าวอินทรีย์อยู่แล้ว แล้วก็เอามาเข้ารวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน ก็คือเอาข้าวอินทรีย์ในของวิสาหกิจมาแปรรูปเป็นนวัตกรรมแปรรูปข้าว ก็เป็นข้าวกล้องงอกอัดเม็ด เป็นผงชงดื่ม ด้วยแบรนด์ของเราคือจะไม่ใช้สารเคมีอยู่แล้ว แล้วมันก็คือ story ของแบรนด์อ่ะมันเกิดจาก แหล่งที่ชัยนาทอ่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของเรื่องระบบน้ำดิน มันเกิดจากการที่มีเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งในหลวงมาสร้างเป็นเขื่อนดินเขื่อนแรก ก็เลยตกผลึกสร้างแบรนด์เป็นออริจิไลท์
และความหลากหลายในทางความต้องการของข้าวทำให้เป็นหัวใจหลักเมนูทางโภชนาการต่างๆ ด้วยแนวทาง ตลาดนำการผลิต
ถ้ามองคือภาครัฐช่วยเราฟูมฟักเราช่วงที่แบบจะโตไม่โตจะเดินได้ไม่เดินได้คือภาครัฐของกรมส่งเสริมการเกษตรส่งเสริมเราเรื่องความรู้ ส่งเสริมเรื่องการผลิตส่งเสริมเรื่องเครือข่ายของกระทรวงพาณิชย์ก็ส่งเสริมเรื่องช่องทางของตลาดคือคุณก็ไปออเดอร์มาเลยแล้วคุณอยากให้เกษตรกรปลูกอะไรก็ปลูกตามนั้นมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องราคาตกต่ำปลูกข้าวที่มีคุณภาพให้ลูกค้ามันมีออเดอร์มาอยู่แล้วว่าเงี้ย มันก็ไม่มาแข่งขันเรื่องราคา มันไม่ตกต่ำแน่นอน ถ้าตลาดเรื่องของการแปรรูปข้าวเติบโตซึ่งมันไม่เติบโตเฉพาะในประเทศไทยแน่นอนเพราะเทรนด์ของคนรักสุขภาพมันเปลี่ยนความรีบเร่ง ของมนุษย์เงินเดือนของสังคมเมืองอาจจะไม่จำเป็นต้องกินข้าวเป็นจาน อาจกินแค่ผงชงดื่มเป็นอาหารเสริมเป็นอะไรพวกนี้ซึ่งต้องมีคุณค่าต่อมื้อ มีข้อบ่งชี้มีอะไรเงี้ยให้คนที่เขาซื้อรับรู้แล้วคุณไปแข่งขันข้าวคุณภาพไม่จำเป็นต้องได้เยอะแต่คุณเอาข้าวคุณภาพนั้นนะมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและไปแข่งขันกับตลาดโลกคือมองว่าเราจะเป็นที่หนึ่งด้านของแปรรูปข้าวที่ใช้งานวิจัยเทคโนโลยีนวัตกรรมมาแปรรูปข้าว ในแพลตฟอร์มของเราให้เราเติบโต พอเราเติบโตด้านทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผล มันก็จะย้อนกลับมาที่ชุมชน
นอกจากนี้ข้าวไทยยังส่งออก แปรเป็นรายได้ให้กับประเทศ และจำหน่ายหมุนเวียนเศรษฐกิจภายในประเทศ ภายใต้แกนหลักของยุทธศาสตร์ใหม่ พาณิชย์นำสมัย โดยนำเทคโนโลยีและข้อมูลทันสมัยมาใช้เพื่อทำการตลาดอย่างแม่นยำ เกษตรนำสมัย โดยนำเทคโนโลยีและข้อมูลมาใช้เพื่อทำการผลิตอย่างแม่นยำ ผลิตสินค้ามูลค่าสูง มีคุณภาพ ปลอดภัย ได้มาตรฐาน และตรวจสอบย้อนกลับได้ จากการเคลื่อนตัวของแพลตฟอร์มเหล่านี้ ได้นำทางไปสู่โครงการช่วยเหลือเกษตรกร ที่พร้อมกลับมาหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง แก่เกษตรกรไทยสืบต่อไป ยุทธศาสตร์ เกษตรผลิต พาณิชย์ตลาด สร้างโอกาสไทยทุกคน